สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นกับหมา หมาตัวแรกนะคะ ที่จริงเรามีหมาอีกเยอะเลยนะ แต่หมาของเรานะคะ หมาของเราอยู่ในบ้านนะ เดี๋ยวเราค่อยรีวิวทีหลังนะ วันนี้เราจะมารีวิวหมาทองพุตัวหลังที่สุดที่เราเลี้ยงมาค่ะ คือแบบเลี้ยงหลังๆอ่ะ คือหมาอยู่ในบ้านนะคะ เป็นหมาพี่นะคะ เป็น คือหมาเนี่ย หมาอยู่ในบ้านนะคะ หมาที่อยู่ในบ้านเราแยกไว้นะคะ เพราะว่า คือทองพุมันจะชอบแบบ คือชอบ เออเขาเรียกว่าตะกุยมันนะคะ แล้วมันก็ เขาเรียกว่ามันจะ เดี๋ยวมันจะกัดเอานะคะ ก็เลยต้องแยกกัน หมาที่อยู่ในบ้านเป็นเป็นพี่ของทองพุทองพุเป็นน้องนะคะ ส่วนแล้วก็เป็นพี่กลางของทองพุนะคะ วันนี้เราจะมาดูพฤติกรรมหมาขี้ เล่นนะคะ เนี่ยหมาขี้เล่นเนี่ยหมาขี้เล่น หมาขี้เล่น <laughs> หมาขี้เล่น วันนี้เราจะมาวิ่ง เดี๋ยวเราจะมาวิ่งวิ่งให้มัน พุบพับ <laughs> คือหมามันมันไม่วิ่งอ่ะ คือมันกลับอ่ะเออเห็นไหมวันนี้เรามาถ่ายนอกบ้านนะคะ พอดีว่าวันนี้ อากาศมันดีมากเลยทุกคนก็เลยอยากถ่ายนอกบ้าน ไปไหนอะนี่ทุกคน เราเจอหมาละ มันอยู่ตรงนู้นนะหมา กำลังดมรถ ดม มาเร็วทั้งเพอะมาถ่ายคลิปหน่อย มาถ่ายคลิปหน่อย วันนี้เราพาทองพุมาถ่ายคลิปวันแรกเลยนะคะ ครั้งแรก โอ้ยทองพุ มาเร็วเร็ว เนี่ยมันเล่นนะทุกคน อุ้ยทุกคน เอ้าอยู่ไหน นี่เราซูมนะ เนี่ยทุกคน อ๋อตุ๊กตา ตุ๊กตานี่ตุ๊กตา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  ตุ๊กตาตุ๊กตาเรามาเรียกของตุ๊กตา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  แฮแรนี่คือของคุณค่ะ เราจะมาถ่ายกันกันอ้าวอ้าว หมาขี้เล่นนะคะหมาขี้เล่นจะเป็นไง หมาขี้เล่นจ๋าหมาขี้เล่น หมาขี้เล่น ตั้งชื่อแบบเป็นหมาขี้เล่น เดี๋ยวเราจะมาวิ่งไกลๆนะคะ เขาอยู่ไกลสุดๆเนี่ย เนี่ยคือตุ๊กตาของนางนะคะทำไมเราถึงต้องเรียกนาง คือตุ๊กตาของนางคือโอ้ย ซูมเกิน ตุ๊กตาของนางนะคะ เห็นไหมเอ่ย ตุ๊กตาคือ ตุ๊กตาของนางนี่แบบ เต็มบ้านแล้วเออเต็มบ้าน คือ โอ้ย คือเหนื่อยมากคือตัวเองอ่ะคือนางอ่ะเอาตุ๊กตา เอาตุ๊กตาคือทำหักทำขาดหมดเลยคือนางทำขาดหมดเลย วันนี้เราจะมา พาทองผุนะคะเราทำแกนทองผุเอาวะ มาเร็วเร็วเร็ว เล่นเปล่า จะเอาตุ๊กตา เฮ้ยมันนางมันรู้อ่ะ ฮึบ ฮึบเห็นไหมมันคือมันนี่มากเลยเฮ้ย ว่ายิงซ้ายยิงขวา เฮ้ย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 ทำไม มุงมิงมิกมิกปะดิปุงปุงปิง เฮ้ยคือนางเขาวิ่งวนอย่างนี้แหละ คือนางเป็นคนที่ใส่วิ่งวนนะคะ หนึ่งสองสามสี่เฮ้ย เร็วเร็วทุกคนเร็วทุกคนมีหมาจอมซื่อเยอะ เรียกว่าหมาจอมเล่นนะคะ คือคือนางชอบตุ๊กตาไปแคะ เดี๋ยวเราจะไปดู เออเขาเรียกว่านุ่นนะคะนุ่น คือนุ่นนางเยอะมากเออ คือนางอ่ะเล่น นางเล่นจนทองจนตุ๊กตาของนางอ่ะมันขาดจนแบบ คือคือแบบนุ่นเยอะมากคือจนนุ่นเยอะ เดี๋ยวพาไปดูอีก ด้วยความที่นางมาเล่นนะคะ นางมีอีก นี่ สารยกรรม <laughs> คือ นุ่น ตรงนี้ก็นุ่นเฮ้ยนุ่น คือนุ่นมันเยอะมากทุกคน คือนางเล่นจนนุ่นมัน เยอะเลย มาเร็ว เดี๋ยวนางจะมาสารภาพกับเราก่อนว่านาง ทำนุ่นมันเยอะอะไรขนาดนั้นคือนางอะเล่นจน นุ่นมันเต็มบ้านอะเอาตรงๆ เดี๋ยวเราพาไปกัน อันนี้ไม่ได้เสียงมาคือมันเหนื่อยมากคือเดินไปเดินมาเหนื่อยมาก นี่ อันนี้นางก็นุ่น นุ่นนางไปไหนคือเหมือน เราจะเก็บไปแล้วนะ ตุ๊กตานาง เดี๋ยวค่ะแบบคือ คือตุ๊กตานางเยอะแล้ว นี่สารียกรรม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 นางมีเยอะมาก พายเคือนางมีตุ๊กตาเยอะมากเออ คืองงมาก อันนี้ไม่ได้พาชมบ้านนะคือมาดูนุ่นของนางคือนางแบบทำนุ่นเต็มบ้าน สารภาพสินาง สารภาพสิสารภาพสิ ทำนุ่นใช่ไหม ไม่ยอมสารภาพนะคะนางเป็นคนไม่ยอมสารภาพ คือเหนื่อยมากต้องเดินบนเดี๋ยวดูนุ่นกันนะ คือนางเล่นจนนุ่นเต็มบ้านเอาตรงๆ จำได้ว่าตอนแรกยังมีนุ่นเต็มบ้านอ่ะคือแบบ ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเต็มบ้าน นี่ วันนี้นางทิ้งตุ๊กตาไปไหน เมื่อกี้นะคะ เราเห็นนางแต่ เราไม่ได้หันไปแบบ ให้ดูนะว่านางทิ้งตุ๊กตาไปไหนคือนางทิ้งตุ๊กตาไปที่ไหน ยังไง ตุ๊กตา ตุ๊กตานะ ทางเพื่อ ตุ๊กตาฮึบ แม่ มาคือเราได้ตุ๊กตามันเราจะวิ่งฮึบ เฮ้ย คือนางจะวิ่งอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหนื่อย นี่ไงนาง คุณนางพระเจ้า โอ๊ย นาง เฮ้ยโอ๊ย เหนื่อยอ่ะ วันนี้ถ่ายคลิปคือถือกล้องตลอดเวลาแล้วมันต้องวิ่งเออ อันนี้เราไม่ได้ใช้เขาเรียกว่ากล้องถ่ายรูปนะเราใช้โทรศัพท์ถ่าย เพราะ โอ้ยเนี่ย ตุ๊กตาของนางหนู ต้องหยิบมาให้ได้ เบาๆนะคะทุกคน เบาๆนะคะทุกคน ฮังวะ เฮ้ นี่อ้าวนาง ฉี่อื้อซะแล้วมาแล้วหลับกัน ตุ๊กตาของนางนะคะเดี๋ยวซูมให้ดูก่อน เดี๋ยว เราจะ ไปที่นางแล้วซูมให้ดูมันตุ๊กตาของนางคือ หมีภู คือมันดำแล้วก็มันแบบเปียกโชกนะเพราะตุ๊กตาของนาง ของหมามันจิบไม่ได้ใช่ทุกคน ทองผู้เออทุกคนทองผู้กำลัง ตั้งสมาธิ <laughs> กำลังอึอึอยู่นะทุกคน เดี๋ยวซูมให้ดูเดี๋ยวเราไม่ให้เห็น อ่ะ นางกำลัง ตั้งใจอึอยู่แล้วนางก็เดินออกไปทองผู้ทองผู้ ทองผู้จ๋า เฮ้ยนางจะกินขี้เหรอทองผู้เอ้ย ตุ๊กตาอยู่กับพี่นะ วันนี้ก็น่าจะจบคลิปแล้วแหละคือเหนื่อยมาก ฮึบ โอ๊ยเฮ้ย ไปกันได้ไอ้ริชิริชิ วันนี้เราจะมาเล่นกับนาง มันมาตีดุดมาตีดุดหน่อยนางไม่ยอมสารภาพนะว่านางเล่นจนนุ่นมันขาดอ่ะ วันนี้ตีได้เลย ไม่เราจะทำให้นางมันวิ่งไกลๆนะคะคือเราจะวิ่งไปฮึบ เราจะทำท่านะคะวันนี้เราไม่ได้ถ่ายหน้า มา เย้ให้เราถ่ายคลิป หนึ่งสองสามไป เฮ้ย เฮ้ยเกือบแล้วมาเฮ้ย วันนี้เราจะมา เล่นกับนาง โอ้ยเหนื่อยมาก วันนี้ก็แบบ สั่นวันนี้กล้องสั่นเยอะหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่า คือนางชอบเล่นแล้วนางก็ชอบวิ่งมากนางชอบที่ว่างมากก็เราก็เลยให้นางนะคะซึ่งเราเรียนมาตั้งแต่เด็กกันเลย ตุ๊กตาของนางคือ นี่ นี่คือนางนะคะ ทางผู้มาเร็วมาเลยนี่คือนาง เรียกกล้องหน่อยกินเรียกกล้องหน่อย นี่คือนางนะคะ ตัวของนางก็โตมาก นางมันขี้เล่นอยู่เลยทุกคน ตุ๊กตา ตุ๊กตาตุ๊กตาของนางตุ๊กตาของนาง ตุ๊กตาของนางนะทุกคน คือมันห่วงมากคือไม่ให้จับเลยนะ คือมันห่วงตุ๊กตามาก วันนี้ก็น่าจะจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย โอ้ย